เกาะติดสูตรจัดตั้งรัฐบาลภูมิใจไทย ฝ่ายค้านจับตากล้าธรรมพรรคประชาชน สวัสดีนะคะ คลิปนี้เรามาเกาะติดสูตรจัดตั้งรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทย ซึ่งนำโดยนายอนุทินชาญวีรกุล ซึ่งฝ่ายค้านเรามาจับตามองพรรคกล้าธรรมบวกพรรคประชาชนจะเป็นยังไง เรามาเกาะติดสถานการณ์การจัดตั้งรัฐบาลชุดอนุทิน2กันค่ะ ซึ่งข้อมูลล่าสุดเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เกี่ยวกับสถานะของพรรคการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ อนุทิน2เราก็มาเกาะติดดังนี้นะคะ ซึ่งพรรคประชาชนพรรคฝ่ายค้าน สถานะเป็นแกนนำพรรคฝ่ายค้าน ซึ่งรายละเอียดหลังจากเลือกตั้งปี 2569 พรรคประชาชนซึ่งก้าวมาจากอดีตพรรคก้าวไกล ยังคงทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านเพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล โดยมีนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นหัวหน้าพรรค พรรคกล้าธรรมพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ระหว่างเจรจาขั้นตอนสุดท้าย จะเป็นยังไงเราก็มาเกาะติดกันต่อนะว่าพรรคกล้าธรรม จะเข้ามาในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล ภายใต้การนำของพรรคภูมิใจไทย หรือว่าจะมาร่วมกับพรรคฝ่ายค้านกับพรรคประชาชน เราก็มาเกาะติดกันเลยนะคะ ซึ่งพรรคกล้าธรรมที่มีนางนฤมล พินโยสินวัฒน์เป็นหัวหน้าพรรค และมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นประธานที่ปรึกษาซึ่งถูกวางตัวเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ของนายอนุทินชาญวีรกุล ซึ่งความชัดเจนแม้ว่าจะมีกระแสข่าวเรื่องเงื่อนไขตัวบุคคลของร้อยเอกธรรมนัส แต่โดยภาพรวมพรรคกล้าธรรมยังถูกจัดอยู่ในซีกรัฐบาลเพื่อสร้างเสถียรภาพ ค่อนข้างเสียงมากในสภานะคะ สรุปสั้นๆพรรคประชาชนยังคงเป็นฝ่ายค้าน ส่วนพรรคกล้าธรรม ยัง ก้ำกึ่งว่าจะได้เป็นพรรคฝ่ายค้านหรือว่าพรรคฝ่ายร่วมรัฐบาล ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยและเพื่อไทย เราก็มาเกาะติดกันต่อไปนะคะว่าพรรคกล้าธรรมจะได้เป็นฝ่ายค้านร่วมกันกับพรรคประชาชนหรือไม่ เราก็มาเกาะติดกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงกับโฉมหน้าสูตร การจัดตั้งรัฐบาลภูมิใจไทย หรือว่าพรรคกล้าธรรมจะไปทางทิศทางไหน เราก็มาเกาะติดสถานการณ์กันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Google นะคะ ขอบคุณทุกแหล่งข่าวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอบคุณทุก การเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ยังไงคอมเมนต์พูดจาทักทายกันได้นะคะ ใครมีแนวความคิดยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกับทางช่องได้นะคะสำหรับคลิปหน้าจะมียังไงดี หรือว่ามีข่าวความเคลื่อนไหวของการจัดตั้งรัฐบาลทาง ช่องก็จะรีบมารายงานให้กับพ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมในคลิปต่อไปนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ